ช่วงนี้พาไปดูบรรยากาศโรงเรียนอนุบาลเทศบาลนครภูเก็ตนะครับที่จัดการเรียนการสอนตามพัฒนาการของเด็กปฐมวัยครูทุกคนที่มีใบประกอบวิชาชีพทั้งนั้นนะครับทำให้ผู้ปกครองมีความเชื่อมั่นที่จะฝากบุตรหลานไว้กับโรงเรียนแห่งนี้ครับ คุณผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าว NBT ภูเก็ตของเราก็ได้ลงพื้นที่ไปที่โรงเรียนอนุบาลเทศบาลนครภูเก็ตนะครับซึ่งเป็นโรงเรียนในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อที่จะพูดคุยกับผู้บริหารของโรงเรียนจากกรณีที่มีข่าวครูประถมวัยทำร้ายเด็กนักเรียนที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดนนทบุรีนางภัทธิราสุวรรณรัตภูมิผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเทศบาลนครภูเก็ตบอกว่าครูทุกคนนะครับต้องประพฤติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพโดยยึดถือพระราชบัญญัติและข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องในการดูแลเด็กปฐมวัยต้องเอาใจใส่ปฏิบัติต่อนักเรียนโดยคำนึงถึงสิทธิเด็กและก็ปราศจากการกระทำความรุนแรงทางร่างกายและก็วาจานะครับ และจากการเยี่ยมชมห้องนักเรียนชั้นอนุบาล 2 และอนุบาล 3 วันนี้นะครับก็พบว่าน้องๆกำลังสนุกสนานกับการเรียนการสอนผ่านการจัดประสบการณ์เรียนรู้แบบโครงงานนะครับที่น้องๆสามารถเลือกเรียนในสิ่งที่ตนเองสนใจโดยการซาวเสียงประชามตินะครับปรากฏว่า ห้องนี้นะครับตัดสินใจเลือกเรียนเรื่องของดอกพวงชมพูซึ่งเป็นดอกไม้ประจำโรงเรียนส่วนอีกห้องหนึ่งกำลังเรียนรู้ในเรื่องของการวาดภาพดินสอตามจินตนาการคุณครูบอกว่าการให้น้องๆวาดภาพดินสอเนี่ยนะครับ กระตุ้นพัฒนาการกล้ามเนื้อมือให้แก่เด็กๆทั้งการจับดินสอการระบายสีซึ่งครูผู้สอนก็สามารถประเมินพัฒนาการของเด็กๆได้ตามชิ้นงานที่ออกมาเรียกได้ว่าเรียนอย่างสนุกเติบโตอย่างสมวัยตามพัฒนาการซึ่งก็ดูได้จากรอยยิ้มและก็ความตั้งใจของน้องๆนะครับสำหรับแนวทางการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนมุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพเด็กให้มีพัฒนาการทั้ง4ด้านก็คือด้านร่างกายอารมณ์สังคมและสติปัญญาให้เหมาะสมตามวัยอย่างรอบด้านไม่เร่งรัดให้เด็กต้องอ่านออกเขียนได้นะครับและทางโรงเรียนนะครับยืนยันว่าครูผู้สอนทุกคนมีจิตวิทยาในการดูแลเด็กเล็กเนื่องจากทุกคนจบหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยและก็มีใบประกอบวิชาชีพครูส่วนครูพี่เลี้ยงที่มีวุฒิต่ำกว่าระดับปริญญาตรีทางโรงเรียนได้มีขั้นตอนการคัดเลือกบุคลากรมาเป็นอย่างดีแล้วนะครับมีการส่งบุคลากรเข้าอบรมหลักสูตรการดูแลเด็กเล็กอย่างต่อเนื่องเชื่อมั่นว่าสถานการณ์ดังกล่าวจะไม่เกิดขึ้นกับโรงเรียนอนุบาลเทศบาลนครภูเก็ตอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นก็ขอให้ผู้ปกครองมั่นใจได้ครับ